นะคะเรียกได้ว่าเราอยู่กันมาเกือบสามชั่วโมงค่ะสองชั่วโมงครึ่งค่ะคุณผู้ฟัง playlist ก็ทยอยทยอยกันไปนะคะปิดกันที่ Boys Like You ก่อนหน้านั้น Fireboy สำหรับใครที่อยากฟังน้องพีพีบอกว่าเลิกงานแล้วอ่ะจัดไปก่อนหน้านั้นชอบอยู่คนเดียวถามหน่อยแล้วเริ่มต้นที่คนดีไม่มีที่อยู่งานของโปเตโต้ พรุ่งนี้เป็นวันเด็กสำหรับใครหลายๆคนเด็กหลายๆคนก็ได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบเด็กๆที่จะเป็นวันที่ถูกตามใจแต่ยังมีเด็กอีกหลายคนนะคะที่บางครั้งเขาอาจจะยังไม่ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เขาเลือกหรือ เขาเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างแต่มันอาจจะไม่ถูกใจอะไรบางอย่างมันอาจจะถูกจำกัดขีดกั้นเพราะฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กหลายๆคนที่ จะต้องฝ่าฟันบางอย่างไปและต้องมองเห็นวันเด็กของคนอื่นแต่ในขณะที่ตัวเองอาจจะยังไม่ได้ใช้วันเด็กได้อย่างเบิกบานนะคะว่าวันหนึ่งเราจะออกมาใช้ความเป็นเด็กของเรา ในโอกาสที่มีค่ะตอนนี้ห้าโมงเย็นกว่าๆหลายๆคนก็เรียกได้ว่าเติมน้ำมันดีไหมวันนี้วันศุกร์บอกไว้นิดนึงนะคะพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นค่ะ สิบสี่มกราคมขึ้นค่ะถามว่าขึ้นเท่าไหร่ห้าสิบสตางค์ค่ะ อ่า เติมไหมคะ คุณผู้ฟังคะเติมไหมคะเพราะว่าพรุ่งนี้มันขึ้นห้าสิบสตางค์ช่วงนี้ดูทยอยขึ้นดูแบบ สามสิบ ห้าสิบ อีกนิดเดียวจะบาทแล้วนะเติมไหมแล้วแต่นะคะมันมีผลตีห้าวันพรุ่งนี้ถ้าคุณไม่กลับบ้านดึกเกินกว่าตีห้าคุณก็เติมทันอยู่ดีอยู่ที่ปั๊มปิดหรือเปล่านะคะส่วนเรื่องค่าโดยสารก็แท็กซี่ก็อะ ถ้ามันบังคับใช้ก็อย่างที่อมบอกราคาไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณผู้ฟังว่าถ้ารถติดหรือว่าวิ่งด้วยความเร็วไม่เกินหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนมันจะตกนาทีละสามบาทซึ่งคือถ้าติดอยู่ตรงนั้นน่ะ หก หกสิบนาทีก็หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าเขาเองก็ต้องไปอยู่ในดงนั้นไม่งั้นเขาอาจจะปฏิเสธเราก็ได้แล้วไม่ใช่ว่าติดติดอยู่แล้วพี่คะหนูลาก่อนแล้วก็ลงตรงนั้นทิ้งเขาไว้ในดงนั้นอันนี้ก็ เขาก็จะปฏิเสธไม่อยากรับเราอีกในอนาคตข้างหน้าเหมือนกันอันนี้ก็เป็นห่วงส่วนข้อความของคุณผู้ฟังอันหนึ่งน่าสนใจบอกว่า เห็นอ้อมเคยคุยเรื่องของความฝันนะคะเลยสงสัยว่า ในสิ่งที่เราฝันเนี่ยเราเห็นเป็นภาพสีหรือขาวดำ โอ้ ไม่ทันได้สังเกต เดาว่าสี หรือเปล่าไม่ทันได้สังเกตแต่ถ้าเรื่องของฝันในอีกเวอร์ชันหนึ่งนอกจากความฝันที่เป็นสีแล้วมีคุณผู้ฟังถามมาว่ามันเป็นฝันเฟื่องหรือเปล่าถ้าเราฝันแล้วอะไรนะ มันไปไม่ถึงเหรอ ในความฝันน่ะเอ่อจริงๆข้อความมันแบบมันหายไปไหนไม่รู้อะ เดี๋ยวนะจริงๆอ้อมก็หาไม่ค่อยเจอนะเอามันเยอะ ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ขยันส่งมาคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยอ้อมก็รู้สึกว่ามีเพื่อนเกิดขึ้นทุกวันดี เอ่อ บอกว่าอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอโทษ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 หาไม่เจอบอกว่าเวลาเรามีฝันแล้วพยายามทำตามฝันแล้วมันไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้ตามที่ฝันเราเรียกมันว่าฝันเฟื่องหรือเปล่าไม่นะเอาว่าฝันที่เป็นจริง จริงในระดับหนึ่งคือจริงที่อย่างน้อยได้ลงมือทำ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราฝันแล้วเราต้องได้ตามฝันทุกอย่างนี่นะแต่เราเล่นลงมือทำเอาว่านี้ก็เจ๋งออก เพราะหลายๆครั้งอะอ้อมยังเป็นเลยค่ะคุณผู้ฟัง ฝัน แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นแค่ฝันอะแล้วมันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าฝันมันทำได้จริงหรือเปล่ามันของอ้อมมันดูเป็นฝันลมๆแล้งๆด้วยซ้ำเพราะอะไรอ้าวทำได้ปะวะ แต่แต่แต่ถ้าเราได้ลงมือทำอะแล้วมันทำได้ไม่จริงแต่เราอยากฝันต่อเราก็แค่หาว่า วิธีการที่จะเปลี่ยนเส้นทางให้มันฝันนั้นมันเกิดขึ้นได้มันใกล้หรือยังได้เป็นการเช็คว่าอ๋อขั้นตอนของสิ่งที่จะทำตรงนี้มันเป็นยังไงหรือ ได้แค่ฝันก็ดีใจแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณฝันฝันเรื่องอะไรแหละใช่ไหมบางคนก็ วันก่อนน่ะอ้อมได้ดูเทศกาลคุณผู้ฟังเทศกาลไอ้เล่นว่าวอ่ะที่เขาประกวดว่าวกันมันไปที่อินเดีย ว่าวสวยมากคุณผู้ฟังอ้อมจริงๆแล้วรู้สึกเลยไปเรียนทำว่าวดีไหมวะ คือมีความรู้สึกอยากประดิษฐ์ว่าวสวยๆแบบนั้นจังเลยอ่ะไปเรียนทำว่าวดีไหมวะ ก็ขึงไม้เหรอหรือยังไงหรืออะไรก่อนมันต้องมีวิธีคำนวณยังไงกะยังไง ว่าวสวยมากคืออยากคำนวณอยากเรียนนะนะอ้อมก็นึกเออหรือมันเป็นความใฝ่ฝันอันนึงเราควรจะหาอะไรที่เราทำได้ดีสักเรื่องหนึ่งไหมบางทีก็คิดเหมือนกันว่าเออ บางครั้งการได้เปิดโลกตัวเองอาจจะไม่เคยฝันถึงสิ่งนี้แต่เรามีสิทธิ์ที่จะทดลองทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะคะคุณผู้ฟังใครจะรู้วันหนึ่งอย่างคนผู้ชายในนิวยอร์ก นางไปตะเวนกินร้านมิชลินนางก็อยู่ๆนางก็เจ๋งที่สุดขึ้นมาว่าเออตะเวนกินร้านมิชลินทั่วนิวยอร์กว่าเออ คนเราก็ทำอะไรที่แบบ ทำแล้วมีความสุขเราจ่ายเราดูแลตัวเองได้แล้วมันตอบสนองทำให้ความสุขมันเกิดมี drive ในการที่จะใช้ชีวิตบ้างเพราะว่ามันก็ถือว่าให้รางวัลกับตัวเองที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นฝันจะเฟื่องหรือไม่เฟื่องไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่เราโอเคกับมันหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ที่จะบอกคุณผู้ฟังไม่ใช่เรื่องฝันนะคะเรื่องจริงเพราะบ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณกับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินใครที่เคยฟังมาแล้วอ้อมจะขอบอกซ้ำคุณจะได้ได้ยินชัดๆขึ้น เพราะสินเชื่อที่เปลี่ยนเป็นหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือว่าที่ดินมันสามารถให้เป็นเงินก้อนให้คุณเปลี่ยนมันเหล่านี้เป็นเงินก้อนพร้อมใช้ได้จริงๆให้คุณได้มีเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการจะไปเติมฝันของคุณก็ได้หรือนำมาเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินที่อัดแน่นด้วยข้อเสนอพิเศษมากมายก็ได้ค่ะ ถามว่ามีอะไรบ้างข้อเสนอพิเศษที่มากมายที่อ้อมว่าคือ มีทั้งผ่อนต่ำเพียงแสนละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทต่อเดือนนานหกเดือนแรกอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยจะอยู่ สามจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนานหกเดือนแรกซึ่งปัจจุบัน เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยจะเท่ากับ หกจุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินสูงสุดถึงสิบล้านบาทผ่อนนานสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สำหรับวงเงินตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไปและที่สำคัญบ้านเนี่ยยังสามารถอยู่ได้ เรายังย้ำอีกครั้งนะคะคุณผู้ฟังสำหรับเบอร์ที่ใช้ติดต่อสอบถามกับ จี เอส บี Call Center คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือธนาคารออมสินทุกสาขาและ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็คืออีกเดือนกว่าๆ เงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ แล้วก็ยินดีค่ะที่คุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าขอบคุณที่บอกเรื่องราคาน้ำมันนะคะ เหลือสองขีดเองค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องเติมแล้วล่ะค่ะ ใช่ค่ะ
พุทโธพุทโธ
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แหมข้อความมาดกเหลือเกินนะคะ รวมทั้งการขอเพลงที่บอกว่าอยากให้เปิดเพลงของ Fucking Hero นะคะ กับยุคยอมซะหน่อยได้ไหมคะ คุณผู้ฟังจะอยู่รอไหมคะ ใกล้ๆหกโมง ถ้าคุณผู้ฟังอยู่ไหวดิฉันก็จะเปิด และในขณะที่อ้อมบอกคุณผู้ฟังว่า อย่าลืมเติมน้ำมันนะคะ น้ำมันจะขึ้น มีคนเตือนมานะคะ บอกว่าอยากให้ช่วยเตือนอีกอย่างว่า เติมน้ำมันแล้วอย่าลืมขอใบกำกับภาษีไปใช้ช็อปดีมีคืนด้วยนะคะ เออ คุณผู้ฟัง อันนี้ก็จริงค่ะ พร้อมยัง วันเด็กพรุ่งนี้ ซ้อมร้องไว้เลย ไม่ต้องทั้งเพลงเอาแค่ท่อนเดียวก็ได้
ย่อแอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดีและ